เดี๋ยวเราเข้าไปดูเป้าที่200นะครับ กระทะของเราก็หนาน่าจะประมาณ3มิลนะฮะ
แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบยังชิวๆ
ที่จริง25เมตรเนี่ยถือว่าเกินระยะป้องกันตัวแล้วนะ
โดนเพจค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ
ครับสวัสดีครับปิงครับผม
ค่ะวันนี้เรามาทำรายการคุณปิง
ก็อยากจะมาทดสอบครับว่ากระสุนลูก9มมบ้านๆที่เราทุกคนใช้กันเนี่ย
ใช่ใช้ป้องกันตัวนะ
มันจะมี อานุภาพไกลได้แค่ไหนนะฮะ
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะระยะหวังผลเนาะ
ก็คือ ระยะวางผลซึ่งที่จริงมันมีหลายคนเนี่ยหลายๆทฤษฎีมากเลยบอกว่าลูก9เนี่ยยิงได้เป็นกิโลอันนั้นเราไม่เถียงเนาะ
ค่ะ
แต่กิโลนึงเนี่ยมันจะโดนหรือเปล่าไม่รู้ไงแต่ทีนี้เราจะมาลองว่าเราจะยิงกระทะเนี่ยให้โดนแล้วดูว่ามันทะลุไหม
ใช่ คือจะพยายามทุกวิถีทางให้มันโดนทุกคนเพื่อที่อยากรู้ว่าตอนที่โดนในระยะที่เราวางไว้เนี่ยมันสามารถทะลุผ่านไปได้ไหมซึ่งถ้ามันทะลุนะทุกคนก็คือแปลว่ามันก็ยังคงความอันตรายอยู่นะคะ
ครับ และถ้ามันโดนเนี่ยก็แสดงว่ามันคงความแม่นยำมากพอที่จะหวังผลได้ก็จะลองกันไกลสุดวันนี้ประมาณ200เมตรนะครับ
ใช่ 200 เมตรนะคะ ได้ยินไม่ผิดแน่นอน คือหลายคนอาจจะเคยเห็นในระยะ 25 เมตร 50 เมตรนะคะ โอ้โห ธรรมดาไป ไม่ใช่ช่อง Channel Mo เนาะ ช่อง Channel Mo นี่คือต้อง 100 200 ค่ะ พร้อมหรือยังทุกคน
มา ไปครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปถึง 200 นะคะ โมก็จะให้ทุกคนดูก่อนว่าเรายิงในระยะป้องกันตัว 25 เมตรเนี่ย ยิงโดนกระทะใบเนี้ย มันจะมีผลยังไงบ้างนะคะ รูมันจะเป็นยังไง แต่
ก็ลูกกระสุนที่ใช้นะครับเป็น FMJ ของ Winchester นะครับน้ำหนักหัว115เกรน
25 เมตร
โอเคเคลียร์
ไกลมาก คือ 25 เมตร เอาจริงๆสำหรับโมก็รู้สึกว่ามันไกลแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบยังชิวๆ
ที่จริง25เมตรเนี่ยถือว่าเกินระยะป้องกันตัวแล้วนะสำหรับผมอะ
ใช่
ผมมองว่าระยะป้องกันตัวของปืนสั้นจริงๆอยู่แค่ประมาณ 10-15 เท่านั้นแหละ อ่ะนี่นะครับรู
รูเข้า
กลมดิกเลยให้ดูกระทะของเราก็หนาประมาณน่าจะประมาณ3มิลนะฮะเป็นอลูมิเนียม3มิลรูเข้ากลมดิก
ใช่
นี่เลย โอเคไปต่อที่100เมตรกัน
โอเค แล้วก็ลงมาที่สนามด้านล่างแล้วนะคะ ก็เป็นสนามไรเฟิลที่ความยาวถึง 400 เมตรนะคะ
ก็เป้าแรกนะครับแนว100เมตรก็การหวังผลเนี่ยก็คงไม่ได้ยิงไปเยอะนะครับ
ใช่ ก็จะคอยดูว่าอยากรู้ว่าแค่100เมตรเนี่ยมันทะลุไหม ซึ่งโมขอเดาไว้ก่อนเลยเนาะว่าทะลุ <laughs> โอเค
ทะลุอยู่แล้วถ้าโดนนะฮะ
คุณปิงลุย
มีหลายคนถามว่ายิง9มม100เมตรเผื่อประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ10นิ้วนะฮะ โดน 1ไม่มีรอยคือโดนเพจใช่ไหม
เหมือนไม่มีรอยนะคุณปิงเหมือนโดน อาจจะโดนเพจใช่
โดนเพจแต่ยังไม่โดนกระทะใช่ไหมฮะเดี๋ยวลองเพิ่มนะ
เหมือนโดนตรงด้าม โดนเพจอะค่ะ
อ้าว โดนเชือกเปล่า
โดนเชือก
โอเคไม่เป็นไร100เมตรเราข้ามไปก่อนเดี๋ยวเราไป150กันเลยนะครับคุณโมบอกกระสุนตกเลยนะ อ้าวขาดอีกแล้ว
ยิงแม่นจริงๆเลยคุณปิง
ผมยิงเชือกขาด2อันแล้วเนี่ยแม่นเกิน
ให้ยิงกระทะยิงเชือก
โอเคเดี๋ยว200ก่อนครับ
ต่อกันที่200เมตรกันก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปซ่อม 150นะ
โอเคครับ150เมื่อกี้ยิงแค่2นัดนะฮะก็โดนเชือกแล้ว200นี่น่าจะ
อันนี้น่าจะเผื่อประมาณเท่าไหร่คุณปิง
เมื่อกี้อ่านข้อมูลมาน่าจะประมาณ50นิ้วอ่ะ50นิ้วก็ เมตรกว่า
ใช่ก็คือ1ช่วงเพจเลยก็คือ
ครับ
ต้องหาจุด เข้า berm ด้านขวาเลยอะมุมขวาบน
มุมขวาบนนะ
ใช่แต่เข้าขอบ berm เลยนะ อันนี้มาทางซ้ายแล้ว อันนี้กลับไป berm ขวา โดนเพจแล้วแต่โดนมุมล่าง อันนี้หลงดิน มีความเขย่าเป้าอยู่ โอเคโดนแล้ว โอเคโดนแล้วโดน
โอเคโดนกระทะโอเค
โอเค
อ่ะเดี๋ยวยิงให้หมดเลยนะฮะ
ไม่
คือถ้ายิงเร็วอ่ะก็ไม่โดนหรอกครับแต่ถ้าเคาะอ่ะโดน200เมตร ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเป้าที่200นะครับ ก็ดูจากกล้องแล้วน่าจะทะลุนะ200
คือไม่ต้องยิงแล้ว100กับ150นะคะถ้า 200 โอเค
100กับ150 ไม่ต้องยิงแล้วทีนี้
นี่นะคะทุกคนแนวยิง200 เมตรโอ้โหถือว่าประสบความสำเร็จมากเลยคุณปิงคลิปนี้
โอเคครับ 200 เมตร คือผมเหลือเชื่อตัวเองนะว่ายิงโดนอ่ะทุกคนมาดูรูกระสุนใกล้ๆนะกลมดิก ผมว่าแทบไม่ต่างจาก25เมตรแล้วแต่เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งนะรู้สึกมันตรงๆข้างหลังอ่ะ มันจะมีความนูน
ก็ทะลุไป
มันจะมีความนูน
จริงๆไม่ต่างกับ25เมตรเลย
ใช่ก็ต้องบอกว่าอานุภาพเนี่ยยังเพียงพอที่จะเป็นอันตรายมากๆเลยแหละนะฮะแต่
ใช่ค่ะ
ความแม่นยำเนี่ยก็ให้ทุกคนดูกันเองแล้วกันผมยิงมาประมาณ15นัดเนาะเข้าเพจ1นัด2นัด3นัด
ใช่เข้าแค่3นัดเท่านั้นเองก็คือแบบยิงวนรอบเป้าอยู่จริงๆก็คือมันมีทั้งปัจจัยทั้งเรื่องลมเนาะแล้วก็เรื่องของระยะทางที่แบบไกลแบบนี้นะคะการเผื่อความแม่นยำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ปืนไรเฟิลที่เราจะรู้ว่าระยะกระสุนตกแบบแม่นๆ
ใช่ ใช่ฮะ ถ้าคนถามว่าถ้าคนอยากรู้ว่าผมเล็งตรงไหนผมก็จะเล็งประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ยเอาจุดดอทอยู่ประมาณเนี้ยเหนือตัวคนเนาะ
ใช่เขาบอกว่าประมาณ50นิ้วเนาะ
50นิ้ว
จะประมาณตรงนี้
ใช่ซึ่งอาจจะคลาดเคลื่อนได้นะครับก็เป็นที่มือเป็นที่อะไรแต่ก็อย่างเงี้ยก็รู้แล้วว่า200เมตรอ่ะอานุภาพเพียงพอส่วน150กับ100เนี่ยไม่ต้องดูแล้ว100เนี่ยได้แน่นอน150ก็ได้แน่นอนเพราะว่ายิงโดนง่ายๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะแต่เรายิงไม่โดนกันเอง
โอเคคลิปนี้ก็ทำมาให้เป็นความรู้นะครับดูกันสนุกๆนะ
ดูถูกไม่ได้เลยนะคะ9มม.
หวังว่าจะชอบกันครับทุกคน